ยิงยาวเปล่ายิงฉุ
ยาวไห ตัง
ตังเม
โอ้ย
อ่าเทเลยค่ะ ว้าว ใครใครได้รูปอะไร อ้าว
อ้าว
ตังเมได้อะไร
กบเราดินสอ
กบเหลาดินสอ ตังเมได้กบเหลาดินสออันนี้แล้วครับ
ได้มาเป็นทัด
ไหน ไม้บรรทัดสามเหลี่ยม เป็นรูปอะไรเนี่ย นี่ค่ะ ไม้บรรทัดสามเหลี่ยมว้าว
อ้าวแต่มันเป็น Tewnew Channel ก่อนไปชมคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับออนิวสวัสดีค่ะพี่เมย์ วันนี้เราจะมาทำอะไรเอ่ย
จะกินขนม
กินขนม
อ่า วันนี้เราจะมากินขนม ขนมสำหรับเด็กค่ะ ขนมชิ้นแรกของเราก็คือ ขนม
แก้
แก้ว
ว
อ้าว ใครจะได้เปิด
ยิงยิงยาวเปล่ายิงฉุ
ยิงยาวไว้ไว้
เอาไหม
ยิงยิงยาวเปล่ายิงฉุ
ยิงยาวไว้ไว้ ตังนี้
คนที่ได้เปิดก็คือ
ตังนี้
ตังเม
โอ้ย
อ่า เทเลยค่ะ เทเลย ว้าว เอาลองชิมดู ลองชิมดู เอ้ย เอาเนยชิมสีอะไรตังเม
แม่เดี๋ยวเอาเรือใหม่
อ่า เอาเนยชิมสีอะไร
เด็ก
ชิมยัง ชิมยัง
เดี๋ยว
อ่ะรสชาติ เป็นยังไง
หวาน
หนูกินสีอะไรไปเมื่อกี้
กิน
สามสีเลย เอาเนยอ่ะ รสชาติเป็นยังไง
อะไรครับ
เอาเนยกินไปกี่อัน
ห้า
ห้า ห้าเม็ดเลยเหรอ อ้าว ขนมชิ้นต่อไปของเราก็คือ
โอ้
นี่ค่ะ โค้ก
ยิงยิงอย่าแล้วไปยิงชุบ
อร่อย
อ่า แตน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 อ่ะเทสิ มันเป็นเม็ดเล็กๆเหรอ ไหนดูสิ นี่ค่ะ อ่ะ เทออกมาสิ เป็นเม็ดเล็กๆ อ่ะ ตังเมกินแล้วเมื่อกี้ ว้าว เป็นยังไง อ่ะ เทให้ตังเมด้วย เทตรงนี้ให้ตังเมด้วย อ่า พอพอพอ อ่า อ่ะ กินดูสิ อ่า ต้องกิน
หวาน
หวานเหรอ มันต้องกินอย่างนี้ใช่ไหมถึงจะอร่อยใช่ไหม โอ
นี่มันจะกินแบบนี้
้ อ๋อ กินแบบนั้นก็ได้
แม่แต่ว่าไม่กินแบบนี้
อ๋อ มันต้องกินแบบนี้ โอ้ ขนมชิ้นต่อไปของเราคือแตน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 
ว้าว
นี่เลย ขนมอะไร จุ๊บจุ๊บช็อกวานิลา อ่า เปิดพร้อมกัน เปิดเลยค่ะ วางเลยมันเป็นยังไง ว้าว ใครใครได้รูปอะไร อ้าว
อ้าว
ตังเมได้อะไร
กบเราดินสอ
กบเหลาดินสอ ตังเมได้กบเหลาดินสออันนี้แล้วครับ
ได้มาเป็นทัด
ไหน ไม้บรรทัดสามเหลี่ยม เป็นรูปอะไรเนี่ย นี่ค่ะ ไม้บรรทัดสามเหลี่ยมว้าว
อ้าวแต่มันเป็นแค่กระดาษนะ
โอ้ย นี่นี่มันเป็นไม้บรรทัดนี่ค่ะ นี่ไง เป็นรูปน่ารัก เห็นป่ะ ไหนไหนกดดูสิกดดูสิไหนฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งเป็นช็อกโกแลตให้เพื่อนดูก่อนหันมาใกล้ๆยื่นมายื่นมา
เหมือนพี่เลย
อ่าข้างหนึ่งเป็นช็อกโกแลตข้างหนึ่งเป็นนม
อ้าว
รสชาติเป็นยังไง
อันนี้ช็อกโกแลตมันอยู่ข้างล่างเลย
ไหน ไหนทำมาดูสิ
ช็อกโกแลตมันอยู่ข้างล่างอีกแล้ว
ไหนไหนไหน ไหนอ๋อนี่ค่ะฝั่งหนึ่งเป็นช็อกโกแลตฝั่งหนึ่งเป็นนมนี่รสชาติเป็นยังไงเนี่ย
อร่อย
อ่าอร่อยแตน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 
ว้าว
มันคือ
เห็ด
เห็ดอ่าไปยิงชุบไปยิงชุบอันนี้
โอ้เห็ดจับจับเห็ด
ใครจะ อ่า
ยิงยิงยาวแล้วก็ไปยิงชุบอ้าว
อ่าแกะ
หมุนหมุนหมุนอ้าวไม่หมุนเหรอ
เออนั่นแหละเอาเทซิเทซิว้าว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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วว้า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 วอ่ะกินดูสิ
ทำไมไม่ให้พี่เทเอง
อ่าอ้าวรสชาติเป็นยังไงอ่ะกินดูรสชาติเป็นยังไงครับเห็ด
แต่
ฮะ
หวาน
หนูกินหนูกินสีอะไรไป
สีชมพู
กินสีชมพูไปรสชาติหวานเหรอ
แต่ทำไมมันแข็ง
มันแข็งเพราะมันเป็นลูกอมอันนี้ว่ะอันนี้กินสีอะไรไป
สี
สีเหลืองสีเหลืองรสอะไรเปรี้ยวป่ะสีเหลือง
เหลือง มะนาว
เอ่อมะนาวตั้งไม่สีอะไรไหนดิ
เมื่อกี้สีสีฟ้า
อ๋อสีฟ้ารสอะไรบลูฮาวายเปล่า
อันนี้สีขาวรสรสเป๊ปซี่
ลาอ๋อโอเค
สีขาวคือรสอะไรนี่หรือเปล่า
แล้วอะไร
สไปซ์
เออใช่สีขาวคือสไปร์อืม
แต่แต่แต่
แตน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 
ว้าวว้าว
นี่ รสอะไรสีส้มรสอะไร
รสส้ม
น่าจะเป็นรสส้มอ่ะลองแกะสิอ่ะนี่ค่ะไหนเปิดดูสิเปิดดูสิแตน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 ว้าวไหนวางสิวางสิ
ว้า
ว้าวเป็นอะไร
ว เป็นรูปหัวใจ
ไหนสิเหมือนวิตามินซีเลยอ่ะ
เนี่ยรูปหัวใจ
ไหนเออ
มันคือวิตามินซี
ลาวิตามินซีรสส้มใช่ไหมเป็นยังไงรสชาติ
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอเปรี้ยวป่ะ
ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวเลยเหรอรสส้มเป็นเหมือนวิตามินซีนี่ค่ะ
จบแค
จบเพลง่แค่นี้ก่อนนะคะ
นี้ ก่อนนะครับฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องออนิว
กับน้องตังเม
กับน้องตังเม
นะ
ด้วยนะครับ
นะคะ
บ๊ายบาย
แค่มาข้างนี้อีกเนี่ย อุ้ย จะทำกันเอามามามา เก็บขึ้น
ไปแมงดู